วันนี้เชฟจะพามาดูแปลงที่เพาะเคลทิ้งทิ้งแบบทิ้งทิ้งกว้างๆไม่ได้ใส่ใจอะไรมันมากมาย มาถึงก็หว่านเม็ดมาเลย ปรากฏว่าผลที่ออกมามันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือรวมรวมกันทั้งสวิชชาร์ตสวิชชาร์ตนี่ตั้งใจ แยก แยกก้ามันต้นต่อต้นมันก็เลยออกมาอย่างนี้ อันนี้คือเคล เคลใบหยิกนะคะ เนี่ย มันก็จะถี่กันนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวรอ รอเวลารอจังหวะต้องขยายเขาลงกระถางขุดออกแล้วลงกระถาง ก็จะมีแบบแบบนี้ถ้าเจอหนอนบ้างอะไรบ้างให้เขาขึ้นขึ้นไป พร้อมๆกันสู้ให้มันสู้ตัวของมันเองมันก็จะ งามมากจ้ะมันก็จะเป็นโดนอะไรกินมั่งแล้วแต่เนี่ยลักษณะของการโดน ศัตรูพืชบุก อันนี้ไม่เขียวเนี่ยเป็นคอร์สทดลองปลูกในกระถาง ว่าต้นหนึ่งอ่ะกับดินที่เราทำเองอ่ะ น้ำหนักต้นผลผลิตออกมาเป็นยังไง ก็มาดูตรงนี้ดังนั้นการที่จะทำให้เคล เขาแตกก่อใหญ่เยอะขึ้นเราก็จะเจอเคสในเรื่องของปัญหาหนอน หนอนมันกินยอดอะค่ะพอกินยอดเสร็จ เชฟไม่ได้ทำอะไรนะ เขาก็จะใช้ชีวิตของเขาไปเรื่อยเราก็แค่ดูให้ ให้ดินให้น้ำส่วนใหญ่จะให้น้ำอย่างเดียวปุ๋ยไม่ค่อยได้ให้ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเขาจะแตกก่อต้นหนึ่งมีทั้งหมดหนึ่งเดี๋ยวนับนะหนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้ห้ากอในต้นเดียวกัน จากต้นเล็กๆฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากให้มันเป็นอย่างเงี้ย อันเนี้ยจำได้ว่าตอนที่เขาโดนหนอนกิน เชฟไปเด็ดยอดตรงยอดมันทิ้งเลยโดยที่มีก้านใบเหลือสองถึงสามใบ แล้วจากนั้นเขาจะแตกกอเขาออกมาทั้งหมด ต้นหนึ่งได้ทั้งหมดห้ากอดูอย่างต้นนี้ นี่ลักษณะของการ อันนี้เจ้าปูเล่ ห่อใบไม่ห่อให้ อากาศจะไม่ถึง อันนี้ค่ะ อันนี้ อันนี้คือต้นหนึ่งนับเลยหนึ่งสองอันนี้ออกอีก สามแล้วก็ข้างหลังสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดกอ ต่อต้นหนึ่ง แล้วใส่กระถางถ้าเราใส่กระถางอ่ะมันก็จะใหญ่ กอฟอมันก็จะใหญ่ อันนี้ส่วนตัวนี้ใบเขาค่อนข้างหยิกสวยหน่อยดังนั้นทำให้เราเข้าใจว่า อุณหภูมิอากาศที่เขาชอบก็คือแดด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นอยู่ในร่ม ความดินของชื้นคือใช้ดินหมักผสม ของเชฟจะมี แกบดำขุยมะพร้าวขี้วัวใบก้ามปู หมักผสมกับ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เอามาใส่ใต้โคนเขา ผลมันก็เลยออกมาเป็นเงี้ยหยิกหยิกสวย อันนี้แค่แปลงหนึ่งก็หลายต้นอยู่ ประมาณน่าจะยี่สิบกว่าต้นได้ เดี๋ยวดูอีกแปลงหนึ่งช่วงนี้ก็จะรกๆหน่อย เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา ส่วนนี้ นี่ก็เป็นเคลก็หวานทิ้งไว้เหมือนกัน เม็ดมันเหลือก็เลยไม่รู้จะทำอะไร มือใหม่หัดปลูกเนาะ เลยทิ้งเลยนี่ อันนี้ยังยัง ตรงเนี้ยมันจะอยู่ในร่มตลอดเลย เขาก็จะมาอย่างเงี้ยต้นเล็กๆเงี้ย ฟอร์มสวยๆเดี๋ยวพอใส่กระถางไปก็จะได้ราคา ถ้าไม่ถ้าเราไม่จับเขาแยกกระถางให้ความห่างมันหน่อยอ่ะมันจะแน่นไป พอมันแน่นเขาจะเกิดอาการแย่งอาหารกัน ใบมันจะไม่ใหญ่ไอ้นี่ค่ะนี่ก็ยังอยู่ในซอกในหลืบในป่าในดง ก็จะปล่อยอย่างนี้ไปก่อน เรื่องของการเพาะแบบ เกษตรที่เกียจขี้เกียจ อันนี้จึงชูฉ่ายก็จากต้นเล็กๆ ตอนนี้ก็ฟอร์มไปใหญ่แล้ว จึงชูฉ่ายชอบอยู่ในร่มตลอดไม่ชอบแดด ยังไม่ไม่พอ อันนี้มันเหมือนจะตาย พอเราจับมาอย่างเงี้ย มันโดนหนอนลมจนเหลือแต่ตอแล้ว เอามาลงกระถางอ่ะมันก็ยังขึ้นได้อีก เนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้ก็เหมือนกันว่าแล้วก็ดึงสักหน่อย ตัวนี้ ตัวนี้ก็กำลังจะแตกกอ แตกหน่อ ประมาณสี่หน่อ เดี๋ยวปล่อยเขาทิ้งไว้ก่อน เชฟจะไม่ค่อยทำอะไรกับมันมากมายเท่าไหร่ ก็จะปล่อยเดี๋ยวไปดู พาไปดูอีกสายพันธุ์หนึ่ง รกๆหน่อยนะจ๊ะ อ๋อ อีกสายพันธุ์หนึ่งอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดแหละ ตัวนี้จะเป็นเคลไดโน จะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ลงลงกระถางลงดินที่เราหมักเอง มันจะไม่มีอะไรมาก อันนี้เคลไดโน อันนี้ใบหยิก เยอะเยอะเชฟทำเยอะประมาณตอนนี้พุ่งเกือบ ร้อยต้นได้ รวมกันที่จังหวัดด้วยที่พี่ไว้บ้านพัก นี่คือดินที่ของเชฟหมักเอง จะเป็นอย่างนี้ ลักษณะเป็นอย่างนี้ อันนี้ขี้วัว ขี้วัว อันนี้ใบก้ามปูที่ไปกวาดกวาดมาแถวต้นไม้ข้างหลังวัด ข้างหลังโบสถ์วัด อันนี้แกบดำ แกบดำเนี่ยขุยมะพร้าว อันนี้เป็นขุยมะพร้าว เวลาจะใช้ก็จะหมักรวมกันผสมรวมกันแล้วก็ ใบก้ามปูเนี่ย เชฟอะลดน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้ว ฉะนั้นพอเวลาเราหมักก็คือไม่ต้องทำอะไรกับมันแล้ว หมักแล้วก็ใช้ได้เลย ยกเว้นแกบ แกบถ้าเกิดว่าเราเอามาใหม่ๆอ่ะต้องแช่น้ำก่อน แต่เชฟใช้วิธีการ เอาแกบดำมากองไว้แล้วก็เปิดน้ำไหลผ่านให้ระบายความเค็มออกจากตัวเขา ถ้าไม่งั้นต้นไม้เราจะตาย วันนี้ฝากแค่นี้นะจ๊ะ ให้ชมแค่นี้